คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ไปดูน้ำใจของคนไทยนะคะ ที่ร่วมกันค่ะ คุณสุภานีบริจาคข้าวสารอาหารแห้งนะคะ ให้กับผู้ลี้ภัยจากพม่านะคะ โดยผ่านประธานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดตากค่ะ ที่สำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดตาก อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายอับดุลฮาดีเจยอ ผู้สื่อข่าวข่าวสดยะลา นายนิแอสามะอาลี นักประชาสัมพันธ์ประจำสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยะลา สำนักข่าวอิสรา โต๊ะข่าวภาคใต้ ประธานศูนย์พัฒนาอาชีพ กลุ่มร่วมด้วยช่วยกันชายแดนใต้ นำสมาชิกมอบสิ่งของจำเป็น อาหารแห้งและเครื่องนุ่งห่ม ซึ่งได้รับการสนับสนุนมาจากภาครัฐ เอกชน ประชาสังคม รวมทั้งประชาชนใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ กลุ่มผู้สื่อข่าวนะคะได้มอบให้กับผู้ลี้ภัยจากสถานการณ์การสู้รบระหว่างรัฐบาลเมียนมา กับทหารกองกำลังสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงค่ะ โดยได้มีการสู้รบกันอย่างรุนแรงทางใต้ของจังหวัดเมียวดี ส่งผลให้ชาวเมียนมาบางส่วนนะคะ ได้มีการอพยพทยอยข้ามมาที่บริเวณคอกวัว มหาวัน ท่าเมยโค้ง ในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนั่นเองค่ะ
บริเวณค่ะ
โดยมีนายธนชัยอมตะปรีชานะคะ เลขาสำนักงานกลุ่มกะเหรี่ยงไทย KTG และนายสุขอุปการะค่ะ ประธานอิสลามจังหวัดตากนะคะ เลขานุการฝ่ายกิจกรรมฮาลาลได้ร่วมรับมอบในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ
ค่ะทางด้านเลขาสำนักงานกลุ่มกะเหรี่ยงไทย KTG นะคะก็ได้กล่าวขอบคุณน้ำใจจากพี่น้องภาคใต้ที่ได้ส่งมอบกำลังใจรวมถึงเจ้าหน้าที่ไทยทุกคนที่ได้ช่วยเหลือเป็นอย่างดีสำหรับสถานการณ์สู้รบในพม่าขณะนี้ค่ะยังคงมีผู้ได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องสิ่งของจำเป็นที่ยังต้องการก็คือข้าวสารอาหารแห้งจำนวนมากค่ะ